ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสาย USB OTG กันกับ OPPO R5 นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเช็คเวอร์ชันก่อนนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหลี่ยม อ่า ต้องเป็นเวอร์ชันวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะต่อได้ ซึ่งการต่อปกติเนี่ย USB OTG เนี่ยเสียบแล้วมันจะขึ้นนะครับ แต่สำหรับ OPPO R5 เนี่ยเสียบขึ้นไปปุ๊บ อ่าสังเกตมันจะ standby เป็น headset นะครับ หรือชุดหูฟังนั่นเอง แล้วเราเลื่อนลงมากดเลือกคำว่า OTG สักพักหนึ่งอ่ามันก็จะตัดเป็น USB OTG ให้นะครับ แล้วเราลองมาเช็คตรงที่ตัวจัดการไฟล์ดู เลือกโทรศัพท์อ่ะอันเนี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ กับแฟลชไดรฟ์ของเรา ซึ่งก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการบันทึกข้อมูลเยอะๆนะครับ โดยมีวิธีการเก็บข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งผ่านสาย USB OTG นั่นเอง